สวัสดีครับผมตั้งอีซูซุอยุธยาแล้วผมวันนี้ครับเลิกดีอีกแล้วนะครับวันนี้ผมปล่อยรถ2คันเลยครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้านะครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สุทัศน์ตะเภาแดงครับ
พี่สุทัศน์นะครับผมวันนี้พี่มาซื้อรถรุ่นอะไรครับ
ไอ ISUZU เกรดเอสครับ
เป็นเกรด S นะเป็น4ประตูตัวเตี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเอารูปแปะไว้ให้นะครับผมอุปกรณ์ของแต่งเป็นไงพี่รับครบชุดไหมวันนี้
ครบชุดครับ
เรียบร้อยดีเนอะของพี่เป็นแม็กซิ่ง
ใช่ครับ
เป็นแม็กพี่เลือกแม็กอะไรวันนี้
เวลครับ
เป็นล้อเวลเนอะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะจบตามเลย
ใช่
จัดทรงโหลดให้เรียบร้อย สองหน้าสองหลังสามนะครับเดี๋ยวยังไงใส่รูปไว้ให้นะครับผมก็ของพี่นี่ทำอาชีพอะไรฮะมาซื้อรถ
พนักงานโรงงานครับ
พนักงานโรงงานแต่ของพี่นี่เห็นว่าเป็นผลิตชิ้นส่วนด้วยใช่ป่ะเป็นโรงงานอะไรพี่ของพี่บริษัทอะไร
ใช่ บริษัทโคเซ่ครับ
โคเซ่มันจะเป็น หนึ่งในผู้ผลิตชิ้นส่วนให้ ISUZU นะครับก็รับส่วนลด 30,000 ถูกไหมฮะเรียบร้อยดีนะครับผมก็ท่านใดที่สงสัยนะครับว่าเอ้ยเราจะได้ส่วนลดไหมอย่างเงี้ยส่งบัตรพนักงานมาให้ผมเช็คก่อนได้นะครับผมว่าเพราะแต่ละเดือนเนี่ย list มันไม่เหมือนกันอย่างพี่ทัศน์เนี่ยให้ผมเช็คก่อนว่าเฮ้ยยังได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยผมก็ดูใน list ให้ว่ามีเป็นพันโรงก็พันโรงงานนะครับผมพันบริษัทก็เรามาตรวจสอบก่อนถ้าได้ก็คือได้รับส่วนลด 30,000 แบบนี้ไปเลยนะครับผมก็ถ้ายังไงก็ก่อนไปผมอยากให้พี่ฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อ มีใครสนใจแนะนำมาซื้อรถกับผมหน่อยบริการเป็นไง
บริการดีครับไฟแนนซ์ผ่านเร็วครับ
ผ่านเร็วนะแล้วก็จริงๆจองแป๊บเดียวเองได้รถเลยแป๊บเดียวเอง
นิดนึงครับ
ได้ครับผมก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่และครอบครัวร่ำรวยเฮงๆนะผมแล้วไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนวันนี้เดี๋ยวเราไป ส่งรถกันโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ